ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ นักชมคลิปทั้งหลาย วันนี้ ช่องแสงธรรม ทุ่งเศรษฐี คนทำดี Channel ได้มีโอกาส ทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะมาสรรเสริญคนดี ให้คนดีได้มีที่ยืนในสังคม ทุกวันนี้คนทำดี มีคำครหามากมาย ทุกคนทำดี แต่มีคำติฉินนินทา คำว่านินทาว่าร้าย เป็นการกระทำของคนที่ไม่เข้าใจ คนที่ไม่รู้เรื่อง ว่าเขาทำความดี กว่าเขาจะทำได้ กว่าเขาจะคิดได้ ทุกคน มีประสบการณ์ คนทำความดีมีอยู่มากมาย มีให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ทุกคน ทำความดีไปแล้ว กลับถูกประณาม ถูกว่าร้าย ว่าเป็นอย่างโน้น เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น ทำให้คนดี อ่อนแรง อ่อนล้า เมื่อจิตใจมันอ่อนล้า อ่อนแรง ร่างกายก็อ่อนล้า อ่อนแรงไปด้วย ดังนั้น ช่องคนทำดี ช่องคนทำดีของข้าพเจ้า จะสรรเสริญคนดี ให้คนดี ได้มีที่อยู่ ที่อยู่ในที่นี้ก็คือที่อยู่ของจิตใจ ดังนั้นเรากลับมามองคนทำดี กลุ่มบุคคลที่ทำดี องค์กรที่ทำดี แน่นอน ต้องมีหน่วยตรวจสอบอยู่แล้ว การออกมาวิจารณ์ แต่ละบุคคล แต่ละคนนั้นไม่ควร การทำความดีของทุกคน ถ้ามีการเรี่ยราย ก็ต้องมีการตรวจสอบแน่นอน ดังนั้นคนทำดี อย่างคลิปก่อน ตอนที่3พระอาจารย์ได้พูดถึงคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ และก็จะมีอีก มากมายที่พระอาจารย์จะยกเป็นตัวอย่าง ที่จะมาเรี่ยราย ที่จะมาขอบริจาค เพื่อไปช่วยกลุ่มคน ให้กลุ่มบุคคลทั้งหลายได้รับการช่วยเหลือ ช่วยเหลือจากองค์กร ช่วยเหลือจากคนที่ เขาแนะนำตัวเองเพื่อจะเป็นผู้นำ ให้ตัวของเขาเป็นผู้นำ เพื่อจะนำสิ่งที่ทุกคนได้บริจาค ทุกคนได้ให้ นำไปถึงมือ ผู้ที่ประสบภัย ผู้ที่มีความทุกข์ ทุกข์ยาก ทุกข์ยากในที่นี้ก็คือ ทุกข์จากไม่มีข้าวของ ดังนั้นการชมคลิปต่างๆ ทุกคนจะได้เห็นความทุกข์ยาก ของคนไทย หรือชาวโลก ที่มีความลำบาก ดังนั้นองค์กรต่างๆ คุณเร่งทำความดีเถิด ให้องค์กรของคุณได้เติบโต เมื่อพระอาจารย์ ได้พูดถึงองค์กรต่างๆ แน่นอนในอนาคต พระอาจารย์เองก็จะทำองค์กรหนึ่ง ให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้ช่วยเหลือ พระอาจารย์มีไอดอล มีตัวอย่าง ก็คือท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมพาน เจ้าคณะจังหวัด สระบุรี ฝ่ายธรรมยุต หรือ นามเดิมของท่าน ก็คือพระอาจารย์สมชาติธรรมโชโต สำนักปฏิบัติธรรมแสงธรรมส่องชีวิต หรือปัจจุบันก็คือวัดพุทธแสงธรรม อยู่ที่จังหวัดสระบุรี ดังนั้น ความรู้ความสามารถของคน มันไม่มีขีดจำกัดจริงๆ ความสามารถความพิเศษ หรือความดีต่างๆ ที่มีอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ดังนั้นคุณต้องดึงมันออกมา เอาดีไปต่อดี เอาดีไปทำดี เพื่อจะให้คนได้เป็นคนดีทั่วบ้านทั่วเมือง ทั่วโลก โลกของเรายังต้องการคนดี ดังนั้น ช่องแสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel ขอสรรเสริญคนดี คนดี มีอยู่มากมาย คนดีมีอยู่เกลื่อนกลาด คนดีมีอยู่ทั่วโลก คนดีมีอยู่ทั่วจักรวาล ดังนั้นขอปลุกระดมคนดี ให้คนดีได้ตื่นขึ้นมา เพื่อจะทำดี ให้คนดีได้มีพลังงาน ให้คนดีได้ทำดีให้ถึงใจ ให้คนดีได้ทำดีอย่างไม่มีข้อแม้ ดังนั้น คลิปนี้ พระอาจารย์ขออำนวยอวยพร ให้คนทำดีจงมีความสุข ด้วยเถิด